ของคุณพ่อนี่เข้ามากี่งวดแล้วครับ
พุ่นแล้วตั้งแต่ก่อนปีใหม่พุ่นยังวะ
โอ้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่
แม่น
โอ้ตั้งแต่แสดงว่าปีนี้นี่เข้ามาทุกงวดเลยใช่ไหมพ่อ
เขาทุกงวดเลยเขาทุกงวดเลยมันบนนี่เขาทุกงวดเลย
ครับ
บนบ่พลาดจักงวดดอกบน
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อนะครับผม นี้ทางช่องก็จะ
ครับ
โทรสัมภาษณ์ขอแนวทางของคุณพ่อนะครับผมก็คือว่าทางช่องก็ได้ โทรหาคุณพ่อเป็นครั้งแรกนะครับผมของคุณพ่อเป็นแนวทางเลขสูตรคำนวณใช่ไหมครับ
สูตรคำนวณครับ
อ๋อครับ คำนวณสูตรนี้คุณพ่อคิดค้นขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
สูตรนี้คิดค้นขึ้นมาเองแล้วก็เอา จากคนอื่นมาผสมนำนะครับ
อ๋อครับ เป็นสูตรล่างหรือว่าทั้งบนทั้งล่างครับคุณพ่อ
สูตรที่จะให้นี่มันเป็นสูตรบนแล้วก็ สูตรล่างนำนะครับ
อ๋อทั้งบนทั้งล่างนะครับ อ๋อสูตรนี้นี่ตั้งแต่พ่อทำมานี่ถือว่าเดินดีไหมครับ
ตั้งแต่ทำมาเนี่ยก็มันเดินมาตั้งแต่ผลแล้วตั้งแต่ก่อนปีใหม่ผลละ
อ๋อครับ
10 กว่างวดแล้ว
โอ้เป็น10 งวดเลยใช่ไหมครับพ่อ
แม่น
โอ้ถือว่าไม่ธรรมดาเนาะพ่อเนาะครับ ก็คือว่าพ่อนี่ก็เคยออกช่อง YouTube เหมือนกันใช่ไหมครับหรือว่าเพิ่งออก อ๋อครับครับ อ๋อถ้าสมมติใครได้โชคได้ลาภกับพ่อก็สุดแล้วแต่ FC จะมีสินน้ำใจให้อย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ครับก็แล้วแต่เลยครับ
อ๋อครับ คุณพ่อก็อยากได้แนวทางมาแบ่งปันให้นะครับผม
ครับ
คุณพ่อใช้มานานแล้วยังครับสูตรนี้
เป็น อันไหนอะไรก็ครับ
ใช้มานานหรือยังครับพ่อสูตรที่พ่อใช้
ใส่มานานแล้ว
อืมครับ ส่วนใหญ่
ใส่มา
ครับ
นานแล้วล่ะสูตรนี้
อ๋อครับ ส่วนใหญ่นี่มันจะเข้าเป็นสองตัวหรือว่าสามตัวครับพ่อ
สองตัวส่วนใหญ่สองตัว
อ๋อสองตัวบนล่างอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
แม่น
ครับ
คือเลขม้วนนี่มันบ่ได้กลับนะ
อ๋อครับ
ตรงๆเลยหลักสิบกับหลักหน่วยใส่กันเลย
ครับ อ๋อส่วนใหญ่นี่แนวทางของพ่อนี่ถ้าว่าออกนี่ออกตรงๆเลยใช่ไหมครับพ่อ
ครับตรงๆเลยครับ
โอ้ถือว่าแม่นเนาะนะครับ ทีนี้ของงวดนี้นี่คุณพ่อคำนวณไว้หรือยังครับ
คำนวณไว้แล้วแต่ว่างวดนี้มันอยากหลายตัวเนี่ยเด้อ
อ๋อครับครับพ่อ เพราะส่วนใหญ่มันจะมาตรงๆไม่ต้องกลับเลยใช่ไหมครับพ่อ
บ่ต้องกลับดอก
โอ้ถือว่าแม่นนะครับพ่อตรงๆไม่ต้องกลับเนาะครับ
ครับ
มีตัวไหนบ้างครับพ่องวดนี้
งวดนี้มันได้11ตัวไหม
โอ้11ตัว
เต็มสูตรเลยวันเถอะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะมีตัวเน้นให้อยู่นะ
ครับครับ อ๋อ11ตัวนี่คือตรงๆไม่ต้องกลับใช่ไหมพ่อ
บ่ต้องกลับ
อ๋อครับ11ตัวตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ ส่วนใหญ่
มี
ครับ
06เด้อ
ครับ06
08
ครับ08
04
08แล้วก็04ใช่ไหมครับพ่อ
แมน
ครับ
6 68
68
68
ครับ
แล้วก็64
ครับแล้วก็64
96
ครับ96
98
98
94
94
5 56
56
58
58
5 58 54
54
หมดแค่นั้นละ
อ๋อครับ ส่วนใหญ่
บัดนี้
ครับ
ตัวเน้นตัวเน้นบนตัวเน้นบนมี58
ครับ ครับเน้นบน58ใช่ไหมครับพ่อ
58
ครับ
6 68
ครับ
แล้วก็08
ครับ
868ใช่ไหมคะ
ครับ
08
อืมส่วน
ที่นี่ เน้นล่างเด้อ
ครับ
เน้นล่างมี98
ครับ98
96 98 96
ครับ
94
อืมเป็นเน้นบนล่างอย่างละ3ตัวใช่ไหมครับพ่อ
แม่นบนสามหางแล้วก็ล่างสามหาง
อ๋อครับ ส่วนใหญ่มันจะเข้าบนหรือว่าเข้าล่างมากกว่ากันครับพ่อ
ส่วนใหญ่นี่มันจะขึ้นบนหลายกว่าล่าง
อ๋อครับ
แต่ว่าบนนี่ตลอดเลยวันพอบนนี่
ครับ ส่วนใหญ่จะมาบนบ่อยกว่าล่างใช่ไหมครับพ่อ
แม่น
ครับ
แต่ว่าวังหันมันกัน มันบนนั่นล่ะแต่ว่ามันผัดไปล่างตัวหนึ่งนั่นนะ
อ๋อครับ
ไปล่าง46
ครับ
41ก็เต็มๆเลยล่ะ 41
โอ้ตั้ง41 46เลยใช่ไหมพ่อ
แม่น
โอ้ถือว่าแม่นเนาะพ่อเนาะเดินดี
ปัด
ครับ
ก็พอได้เป็นแนวทาง
อ๋อครับ
ให้ FC หาซื้อ ลอตเตอรี่
ครับ ก็พอให้เป็นแนวทางไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภงวดนี้นะครับ ส่วนใหญ่คุณพ่อนี่เป็นเลขคำนวณอย่างเดียวใช่ไหมครับมีความฝันไหมครับพ่อ
มีแต่คำนวณนั่นแหละครับ
อ๋อครับ
ไปคำนวณเอา
ครับ
ฝันบ่ค่อยแม่นวะ
ครับ หลักๆถือว่าเดินดีนะพ่อเนาะสูตรนี้
แต่ว่าเลขมันหันสิหลายตัวแน่
ครับ
เพราะว่างวดนี้หลักสิบมันได้4ตัวนะ
ครับ
หลักหน่วยได้3ตัว
ครับ
แต่ว่าลางงวดก็ได้อัน2ตัว
ครับ
ถ้าได้2ตัวมันสิได้น้อยเลขน้อยลงอีกนะ
ครับ อืมครับ
เต็มสูตรวันเถาะ
ครับผม ก็คือส่วนใหญ่นี้ก็มาตัวเน้นบ่อยเหมือนกันใช่ไหมครับพ่อ
แม่น
ครับ แล้วก็เอาตัวรองกันไว้ด้วยก็ได้นะพ่อเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ
ตัวกันกันนอกเหนือจาก3ตัวน่ะนะคือตัวกันเอาเลย
ครับ ก็เน้นที่สุดก็คือมีบนล่างอย่างละ3หางใช่ไหมครับตัวเน้นของพ่อ
แม่น บนก็มี08 68 58
ครับ
ล่างก็มี96 98 94
ครับ ก็คือว่า มันออกบนบ่อยมากกว่าล่างใช่ไหมครับแนวทางที่พ่อได้
ออกบน
ครับ
มากกว่า
ครับ แต่ว่างวดเมื่อกี้ก็ทั้ง41แล้วก็46ใช่ไหมครับพ่อ
แม่น
อ๋อครับ โอเคครับงั้นก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับผมสำหรับแนวทางที่ได้นำมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม FC ท่านไหนได้โชคได้ลาภกับคุณพ่อก็อย่าลืมคุณพ่อนะครับผมขอบคุณครับพ่อ
ครับก็ขอให้ FC ของทางช่องโชคดีนะครับ
ครับ
พุทธังโชคธัมมังโชคสังฆังโชคโชคทุกคนทุกคน
สาธุครับ
สาธุค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางของคุณพ่อนะครับผมบนเน้น3หางล่างเน้น3หางนะครับส่วนใหญ่สุดคุณพ่อเนี่ยตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่หลุดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับเดินดีมาตลอดนะครับงวดก่อนเข้าทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างนะครับบนเน้น3หางล่างเน้น3หางนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ